อ่ะโอเคนะครับ ถ้าเราไปเปรียบไก่นะ เรามีความคาดหวังว่า เราจะเอาอะไร ขออย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งให้เราได้อย่างหนึ่งอย่างน้อยสุดให้มันมี ให้มันมีได้มา เป็นของเราบ้างอย่างหนึ่ง นะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเอาอะไรดีนะครับ ผมมีผมมีช้อยให้เลือกนะนะครับ ลองดูซิว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายอะไรในการที่ไปเปรียบไก่ อันดับแรกเลยมันเป็นเป้าหมายใหญ่ๆเลยที่ทุกคนต้องการคือได้ใหญ่กว่าเขา หนึ่ง นะครับหนึ่งใหญ่ ได้ใหญ่ได้สูง ใหญ่สูงอ่ะมารวมกันเลย ใหญ่คือน้ำหนักและร่างกาย สองสูง นะนี่คือข้อหนึ่ง ใหญ่และสูงหนึ่ง ข้อสอง ได้ผิวดีได้โครงสร้างง่อน อ่าได้ดีกว่าเขา นะครับผม สองนะข้อสาม นะครับผม อ่า ได้เดือย เดือยยาวกว่า ต่อยาวกว่า ได้เดือยได้อายุอ่ะอันเดียวกันเลยข้อสาม ได้เดือยได้อายุ เดือยยาวกว่าอายุดีกว่าเดือยเจ็ดรอบ เขาเดือยสามรอบ หรือสี่รอบประมาณนี้เราเดือยเจ็ดรอบ เราได้เดือยได้อายุได้อายุด้วยนะได้เดือยด้วยนะเขาอาจจะประมาณ อย่าไปถามหาไก่หนุ่มแปดเดือนนะครับหายากนะครับต่อไม่ออกหรอก ไก่ผมอยู่ฟาร์มนะสิบเดือนแล้วมันยังวิ่งอยู่ในฝูงอยู่เลยครับ ไก่หนุ่มแปดเดือนแปดเดือนเขาพูดกันในสนามไม่ไม่มี นะครับไม่มีหรอกนะครับเต็มที่ไก่สิบสองเดือนขึ้นนะครับ แล้วก็สิบแปดเดือน เอาเราได้ลูกเราได้ลูกอายุลูกแหลมหน่อยเราได้สิบแปดเดือนเขาได้สิบสองเดือนเรา เดือยเราเจ็ดรอบ เดือยเขาสี่รอบ ได้เดือยได้อายุ สามนะ นะครับผมสี่ ไอ้ทางตีเนี่ย มันบอกไม่ได้สิว่ามันเป็น มันเป็นข้อที่สี่หรือเปล่าทางตีมันมันดูไม่ออกอะสิ น่าจะนับไม่ได้นะทางตีนะ จะบอกว่าไอ้ข้อสี่ได้ทางตี ก็ไม่ใช่ รู้ขนาดนั้นก็คงชนะแล้วมั้งผมว่า ไอ้ทางตีนี่แหละอันนึงที่มัน ที่มันดูยาก ไม่ใช่ทางตีนะ เอาที่เอาที่มองเห็น เอา เอาข้อที่สี่ ได้ตีกับ ซุ้มไม่ใหญ่ เอาละกัน ได้ตีกับซุ้มคิดว่าซุ้มเนี่ยเราน่าจะเดาถูกว่า เดาง่ายเดาง่ายว่าไอ้เขาน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่ซุ้มใหญ่โตมากมายอะไรอย่างนี้นะครับทั่วไปนะครับ นะไม่ใช่อย่างกับแบบ อ่าพี่เอี่ยวอย่างเงี้ยพี่โอชัยยันอย่างเงี้ยนะครับโอ้ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ไปตีเจอซุ้มใหญ่แบบนั้นนะครับ นะไม่ใช่แบบโอ้โหโกเซมสอมิสุวรรณอะไรเงี้ย อ่ะ ซุ้มใหญ่เงี้ยเราไม่ได้เจอซุ้มใหญ่แบบนั้นเราเดาได้เราเราเราพอมองออก นะนี่ข้อสี่นะครับ นะคือได้ตีกับ ได้ได้ได้ตีกับซุ้มไม่ใหญ่นะข้อสี่นะ สี่ข้อแล้วนะครับ มีอะไรอีกในการได้เปรียบที่เราอยากจะได้ นะได้ตีกับซุ้มไม่ใหญ่นะข้อสี่นะ ผมก็คิดไปเรื่อยเหมือนกันแหละครับเวลาไปเปรียบไก่ผมก็นึกไปเรื่อยเหมือนกัน นะครับ เราได้แข็งกว่าหรอไม่ใช่เราไม่รู้หรอกว่าเราแข็งกว่าเขาหรือเขาแข็งกว่าเรา เราไม่รู้หรอกครับ สี่ข้อนี้อ่ะพอละเพื่อนๆว่าจะเอาข้อไหน เอาข้อไหนอ่ะไปเปรียบจะเอาข้อไหน นะ สี่ข้อเนี่ยผมก็ลืมไม่ได้ผมพูดไป เบื้องต้นเนี่ย จำได้ว่า ข้อหนึ่งใหญ่ ใหญ่สูงนะข้อสอง อ่า น่าจะเป็นโครงสร้างผิวพรรณ ง่อนนะครับข้อสาม อ่า น่าจะเป็นเดือย อายุนะครับเดือยกับอายุดีกว่านะครับข้อสี่ เมื่อกี้นี่แหละข้อสี่ ข้อสี่ข้อสุดท้ายก็คือข้อ อ่าได้ ได้อะไรนะโอ้ยพูดไปเองลืมเองมันนึกสดมันก็เลยลืม นะครับข้อสี่ก็คือได้ตีกับซุ้มไม่ใหญ่มากนะครับทั่วทั่วไปนะครับ อ่ะ เพื่อนๆคิดว่าการที่เราจะออกไปเปรียบไปเปรียบไก่เนี่ยเราจะเอาข้อไหนอันดับแรก แต่ไปเปรียบ อย่างขี้เหร่ให้มันได้กลับมาสองข้อนะ ให้มันได้กลับมาสองข้อ นะครับ อย่างน้อยๆให้มันได้กลับมาสองข้อ ไม่ใช่ให้เขาหมดนะ นะครับ อืม อะไรถ้ามันน้อยขี้เหร่จริงเอามาข้อหนึ่ง นะครับ ถ้าผมนะ ผม ไม่รู้นะไอ้คำว่าใหญ่เล็กเนี่ย มันก็อาจจะเป็นหนึ่งช้อยได้ ว่าเราเราอ่านทางตีได้ มันคาบเส้น นะครับ ทางตีก็คือ ถ้าเราได้เตี้ยกว่า เขาได้สูงกว่าเราก็ตีห้อยคางไง ห้อยคางตีไงครับ ใช่ไหม เออ ทุกคนอยากได้ใหญ่หมดเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่กว่าดีกว่าใหญ่กว่าดีกว่า แต่บางทีเราได้ใหญ่เนี่ยแลกกับมาคำว่าเขาได้อายุ นะมันแลกกันอย่างนี้นะ เขาบอกเขาได้อายุกับเดือยยาวกว่า อายุดีกว่าเดือยยาวกว่าแต่เขาได้แต่เราได้สูงกว่าน้ำหนักเขาคงไม่หนีกันมากหรอกการเปรียบไก่
รับอยู่ครับ ไม่ไม่พี่รับอยู่ตอนนี้ ครับ
นะครับ ถ้าเราเลือกเอาสูงเขาก็จะเลือกเอาอายุกับเดือย ถ้าเราเลือกเอาผิวพรรณและโครงสร้าง นะเขาก็จะ คงต้องเลือกเอาว่าเออตีกับซุ้มไม่ใหญ่มาก มันก็เลือกต้องเลือกนะแต่ละคนต้องเลือกนะครับผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆจะเลือกอะไรบ้าง นะครับ ลองคอมเมนต์มาดูลองอ่านคอมเมนต์แล้วก็ จะได้จอยความรู้กันนะครับแล้วก็ผมก็จะเอา คำถามจากคอมเมนต์นี่แหละมาเล่าต่อให้ เอฟ ซี ได้ ได้ติดตามกันได้ได้ฟังกันแบ่งปัน ความรู้เรื่องไก่กันนะครับ เราฟังกันทุกวันเราคุยกันทุกวันเนี่ยผมว่ามันเป็นความรู้ดีนะ เฮ้เวลาไปเปรียบจะนึกถึงผมโอ้นั้นเสี่ยแกพูดอยู่นะ ว่าให้เราดูอะไรบ้างให้มันจำไว้ในหัวเราไว้ได้เลยครับ ให้มันอยู่ในหัวเราเลยเวลาไปเปรียบเนี่ย ให้มันมองตาปุ๊บเรารู้เลยอืมเอาละได้นิดอันนี้ได้อันนี้อันนี้หน่อยนะครับ นะ ถ้าเราจะเอาให้มันครบทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราจะเอาให้มันครบทุกอย่างมันต้องแบบนี้เอาเอาครบทุกทั้งสี่ข้อนะ นั่นเหลือผมเหลือเวลาสองนาทีจะได้สิบนาที สี่ข้อนะนะครับเอาให้ครบทุกอย่างอ่าสมมุติว่าเราอยากได้ เรา เราให้เขาสูงกว่าเราเอาทางตี เราเตี้ยกว่าเราห้อยคางตีอ่ะเราได้มาหนึ่งแล้ว เขาก็คิดว่าเขาได้เหมือนกันเขาได้สูงอืมไม่เป็นไร สอง เขาเดือยยาวสักห้ารอบ นะครับเราเดือยสองรอบ
ลูกรอแล้ว
อ่ะก็ เพื่อนๆก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปรับลูกแล้วนะครับเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะรออ่านคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ